ส่วนที่จังหวัดระยองบูรณาการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรมและยาเสพติดค่ะ นายภาสกรบุญยลักษณ์ผู้ว่าราชการจังหวัดระยองเป็นประธานในพิธีปล่อยแถวปฏิบัติการปิดล้อมตรวจค้นและระดมกวาดล้างอาชญากรรมและยาเสพติดในพื้นที่จังหวัดระยองณ ลานหน้าอาคารตำรวจภูธรจังหวัดระยองโดยมีพันตำรวจเอกจิราวัฒน์ศักดิ์ศรีวัฒนารองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดระยองกล่าวรายงานว่าตามที่รัฐบาลได้กำหนดให้การป้องกันปราบปรามและแก้ไขปัญหายาเสพติดเป็นนโยบายเร่งด่วนสำคัญจังหวัดระยองได้บูรณาการความร่วมมือระหว่างตำรวจภูธรฝ่ายปกครองและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อดำเนินการเอ็กซเรย์พื้นที่ค้นหาผู้ค้าผู้เสพและผู้ที่มีพฤติการเกี่ยวข้องกับยาเสพติดรวมถึงปิดล้อมตรวจค้นแหล่งเสี่ยงที่อาจก่อให้เกิดอาชญากรรมเพื่อนำผู้กระทำผิดมาลงโทษตามกฎหมายและสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชน ผู้ว่าราชการจังหวัดระยองได้กล่าวนะคะว่าการเปิดปฏิบัติการในครั้งนี้ถือเป็นการเดินหน้ามาตรการเชิงรุกเพื่อป้องกันและปราบปรามยาเสพติดและอาชญากรรมในพื้นที่จังหวัดระยองหลังจากมีการร้องเรียนจากพี่น้องประชาชนว่ายาเสพติดยังไม่ได้หายไปวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดท่านรองผู้ว่าฝ่ายความมั่นคงปลัดจังหวัดที่ได้บูรณาการร่วมกันดูแลทุกสุขของพี่น้องประชาชนซึ่งหลังจากวันนี้ สิบหก โรงพักในจังหวัดระยองและในอำเภอทั้ง แปด อำเภอจะบูรณาการร่วมกันเพื่อปิดล้อมตรวจค้นกลุ่มผู้กระทำความผิดทั้งเรื่องอาชญากรรมทั่วไปและเรื่องของยาเสพติดค่ะ